กินข้าวแซ่บแท้ มันได้ประโยชน์บ่ล่ะยายผักอันนี้แหม
เอา หาเว้าเนาะ ก็สิมีตัว
ยายจอยกินติดกันทุกวันเลยทุกคน เมื่อวานนี้ผัดกะเพรานะยายเนาะผัดกะเพรากินกับผักเกษตรเสยไหม คือมันเยอะนะอยู่ในบ้านเราก็เลยกิน จำแก้วจำแก้วแซ่บๆ
ป่นป่นป่นแซ่บ
เออเอิ้นเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำแน่
อืม มาเด้อจ้า
อืม
กินข้าว
กินไข่กินไข่น้ำ
ป่น
<laughs> กินข้าวแซ่บสิยาย
จักมันหิวแต่เช้าๆน่ะ
ก็บอกว่าถ้าถ้าผู้เฒ่ากินข้าวแซ่บรุ่นนี้บ่ตายง่ายเด้ออีหลีถ้าบ่ได้เจ็บป่วยไข้รุนแรงนี่บ่ตายง่ายแล้วแต่จะกินข้าวดีปะเนี่ย
บ่เฮ็ดหยังอืม
เก้าสิบบวกๆยายลีบอก
ตื่นขึ้นอืม ตื่นขึ้นเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ
เออ ตรงเวลาเป๊ะ
หกโมงหรือเจ็ดโมงบุกินข้าว
โอ้ยเนาะเงิดเนาะ
ประมาณเจ็ดโมง
สะอ่อนกินข้าวแซ่บกว่าลูกอีก เอาไข่เอาไข่บ่
อืมนี่ไข่วิตามินด้วยเนี่ย
กินไข่น้ำตัว อ่าโอ้มาเด้อกินข้าวกับยายลียายลีกินข้าวแซ่บคักหมู่เจ้าเอ้ย
สี่หน่วย ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เอิ้นคนบ้านโคกกินนี่เด้บ้านคนบ้านโคกเห็นยายลีบ่จ้า
อืม
ป่นแห้งเราเป็นหยังแม่คือเฮ็ดหลายหลายป่นแท้
นี่สิดี อ่ะมันเยอะไงคนบ่เสียบ่เสียแมลงกับอันใดบนแห้งนี่กินได้ครับ
บ่
นี่มัน
อ๋อ
ก็ตำโคกเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อ
ตักออกมันใส่น้ำปลาร้า
อ๋อ
อืม
ไปกินก่อนโลดบ่ทันได้หิวดอก
ก็หิวไง